เป็นขี้ใครเลย ทำหน้าดุใส่นะแม่ ไหน ไหนเขาเล่นน้ำเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
ล้างหน้าแปรงฟันด้วย
หล่อๆเลยไหนซูมซูมซูมสิซูมพ่อควานจังอุ้ยอันไหนช้างอันไหนคนนะเนี่ยโอ้ยลูกชายก็หล่อ ผูกเนคไทไหมลูก
ดีนะพูดคำว่ารอก่อน อันไหนช่างไหนควร
ผูกเนคไทไหม ไหนย่าเป็นเนคไทอยู่ไหนนะ
เออน้องนาเรียนบอกคือโบแล้วสวัสดีค่ะ
วันนี้ผมก็อยากเล่นน้ำนะคะผมก็ง่วงเมื่อวานไม่นอนเลยเมื่อวานเป็นยามบริการทั้งคืนเลยเมื่อวานน่ะหมาเห่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเจ็บขา
ไม่ผูกโบเน็กไทน่ะเคยเห็นไหมที่เขาว่าฉันใส่ สวัสดีค่ะ
พ่อควานก็กลับมาแช่ขาให้น้อง กะละมังก็กะละมังเถอะ
สำหรับ
เล่นทั้งยาทั้งแช่ทั้งอะไรหมดเลยคนหล่อนี่
ช่างคน
อาบน้ำใช่ไหมพ่อผมง่วงจังเลยอันนั้นอาจจะเกิดจากการตกท่อใช่ไหมหูพับ <laughs> โอ้ย ผมตกท่อมาหูพับแม่ แต่ไม่เป็นไรหรอกแม่ FC ยังว่าผมหล่ออยู่เลยให้กำลังใจผมดีมากเลย ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่ชมขุนทรัพย์นะคะ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะตกมันแล้วนะครับ อาการงัวเงียอยู่นะ ตกมันวันไหนยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ยอยากกินผลไม้หวานๆจังเลยเพื่อจะดันให้น้องช่วยการตกมันเร็วยิ่งขึ้นนะคะแม่ๆจ๋า บางท่านบอกว่าทำไมน้องอั้นจังเลยอั้นมา8 เดือนแล้วนะคะแม่จ๋า บางท่านบอกว่าอาหารไม่ถึงนะคะผลไม้ไม่ถึงนะคะแม่ๆจ๋าเขาบอกว่ากินหวานๆเยอะๆอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือจะเทียมนะคะ อ่ะไป ถอย เล่นได้ไหม
งูกระดิก
ถอย
งูกระดิกเด้อ
ถอย สายยางถึงไหมอย่าถอยไปนู่นนะฮะ
อาบน้ำให้คนละเช้า
ไหนคนหล่อไหนออกมาเอางวงออกมาเอางวงออก
อยากให้ใคร ได้นะ
เอางวงออกดูดิสวัสดีสวัสดีครับแม่ไม่เล่นหรอกสวัสดีครับสวยๆครับครับ ครับหล่อครับหล่อเนี่ย แม่สอนยังไงอ่ะเอาหล่อหล่อ แม่สอนหล่อๆอย่างนั้นเหรอครับ ใครสอนนะเนี่ยเก่งจังเลย เวลาจีบสาวต้องทำแบบนี้นะ
<chuckles>
เข้าใจไหม
อ้อนเก่งนะอ้อนเก่งนะ
อย่างนั้นแหละ มีผู้วงการ
<chuckles>
<laughs> มีผู้วงการอยู่เบื้องหน้าหน้าวงการอะไรนี่นะคะมีผู้วงการอยู่เบื้องหน้าก็หล่อๆอย่างนี้เลย
ใครจะแกล้งใครล่ะทีนี้
ไหนมา
อาบน้ำให้แม่ด้วย
อาบน้ำมา ไหนอาบให้หน่อย
อันนี้ลูกนี้ชอบนอน
มองไปให้ดู ไหนอาบโอ๊ยอาบไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นแม่ไม่อาบหรอกแม่จะหอมเฉยๆ
นะคะสวัสดีให้หนูให้กินด้วยลูก เอาหอมหอมหรือยังแม่หอม
ไม่เอา ไม่หอมไม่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 ไหน ขัดที่ใครให้เฉยๆ
บริการ
เดี๋ยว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 มีกล้วยไหม
บริการไม่นอนทั้งคืนมาช่วยคุณตั๊ก คุณตั๊กก็ไม่นอน
ไหนมีกล้วยไหมสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนเวลาไม่สอนรู้ไหม
นะคะผู้ใจดีใจดีทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีสวยๆ
นี่คือความน่ารักของ
ครับพัฒนาการให้มันดีหน่อยครับอย่าถอยอย่าถอยพ่อตก
สวัสดีค่ะ
มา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  เถิบมา เออเถิบมาตรงนี้แม่จะขัดที่ใครให้ เออ ที่ใครก็เยอะกับเขาอ่ะ
กอบตาชุดหน่อยครับน้ำตาหนึ่งเลย
มันจะโหลได้ยังไง ที่ใครมันเยอะ ไม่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  ไม่ไปพี่เหลือไป
ได้ ได้หนึ่งอยากได้สองเลยนะลูก
โอ้ ยหอม เฮ้ย
หอมหน่อยแม่ เหรอ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้นั่นนะได้รางวัล
โอ้ยเขินด้วยเออเขินมือปิดเอั
คร บ
<laughs> อุ้ยเขิน
อ แม่หอมมีกำลังใจบิน
มีกำลังใจสู้ต่อแล้วพ่อก็อาบน้ำโอ้ยเย็นจังเลย ดีใจใหญ่เลย
โอ้ย
โอ้ยนะคะ
มา ปะปะปะออกไปวิ่งปะ มีแรงวิ่งไหม เธออยู่นี่แหละสาวอยู่ไหนนี่
ได้หอมทีเดียวนิ่งเลยนะคะ
นิ่งเลยใช่ไหม
มีกำลังใจมาสู่เด้อ
นิ่งเลยอูนิ่งเลย หอมทีเดียวเอง
โอ้ดูเด็กน้อยขี้อ้อนดูดูดูเด็กน้อยขี้อ้อนอายด้วย
เฮ้ย
ขึ้นน่ะ
อะไร ถอยแล้ว รักคุณครับนะคะคนหล่อนะคะ ใกล้หายแล้วนะคะ โอ้ พอแล้ว เปียกแล้วพอแล้วค่ะบ๊ายบาย
เตะเตะ พี่ก็เตะเตะเนี่ยไป